สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dragon Sword นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ Open World มาใหม่นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีภาษาอังกฤษแต่อย่างใดนั่นเองคุณผู้ชมครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงด้วยนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมนี้กันครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะ ตัวกราฟิกก็อารมณ์เหมือนพวก Genshin อะไรประมาณนี้นะเห็นเขาพูดคุยกันนะครับผมตัวเกมนี้นะครับเราต้องต่อ VPN เกาหลีในการเข้าเล่นด้วยนะครับตัวเกมมีทั้ง mobile แล้วก็ PC รู้สึกว่าจะติดยืนยันอะไรประมาณนี้นะลองมาเล่น mobile กันนะครับ หินก็เก็บได้ นี่เก็บได้ เดี๋ยวลองลงไปดูด้านล่างก่อนนะครับก็มีการ dash แบบนี้เนาะกระโดด ฟัน skill ดิ นี่ ไปครับ น่าจะว่ายน้ำได้นะเดี๋ยวผมลงมาเก็บไอตัวผลึกตรงนี้กัน โอเคทำการ skip ได้เลยนะครับตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษเนาะจากที่ดูตั้งค่านะครับเนี่ยภาษานะครับมันมีภาษาอังกฤษติดมานิดนึงนะครับเกี่ยวกับภาษาไม่มีให้ปรับอะไรเนาะ <coughs> ตัวนี้น่าจะว่ายน้ำได้ปกติเนาะแล้วก็มี stamina เนี่ยครับ ว่ายไปนานๆหมดแรงก็ตกน้ำอะไรประมาณนี้นะ กราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จริงๆมือถือค่อนข้างร้อน <laughs> มันจะมีอาการหน่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเกมมันต้องต่อ VPN ในการเข้ามาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับนะไม่รีบก็รอให้ตัวเกมมาเปิดให้บริการ global แบบทั่วโลกดีกว่าเนาะไม่รู้เปิดหรือเปล่านะอันนี้ก็คาดเดากันไปนะครับ มีของ เปิดครับ โอเคได้อะไรเอ่ยได้ผลึก ทำไมมันเล่นแล้วมันคุ้นๆเนาะ โอ้โหมันโหดจังวะมันดันไหวเลย ยังโหด
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่ เฮ้ยอย่าบอกนะ โอเค นี่ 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 ถ้าฟันระบบต่อสู้นี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ นี่ นี่มีคอมโบก็สามารถสลับตัวละครได้เนาะ นี่ นี่ เอ้ยอย่างมันเลยอันนี้ นี่ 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 โอ้โห สโลนะแต่ตีแรงมาก นี่ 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 มันจะมีปุ่มคล้ายๆแบบกดคอมโบด้วยนะครับถ้าถึงจุดหนึ่งเนาะมันจะมีปุ่มขึ้นมาเมื่อกี้ <coughs> โอ้โหรุนแรงกว่าอันเมื่อกี้อีก นี่ มาอยู่ตรงนี้เหรอ ทำไมติดอยู่ตรงนั้นล่ะ โดนดีถ้าติดแบบนี้ก็โดนโดนดิโดนโดนดีเรียบร้อยไปนะครับ skip ได้เลย จริงๆอยาก skip รัวๆเนาะเราเล่นตัวนี้ละกันนะครับรู้สึกว่าตีโคตรมัน มันจะมีพวกสิ่งของตามทางด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกผลึกคริสตัลต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีให้เราเก็บเรื่อยๆเนาะอันนี้กอบลินมันกำลังหลับอยู่อ่ะ นี่ครับชาร์จไป นี่ นี่กอบลินเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเอาของข้างบนก่อนไหม เดี๋ยวลืมเปิดก่อน ไม่ได้เหรอ นี่ได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะ นี่ โอเคเปิดครับ ไปข้างบนต่อจ้าช่วง tutorial นี่ก็นานเหมือนกันนะ ทำพิธีอะไรเปิดประตูนะครับใช้ผลึกหรือใช้ไอเทมอะไรบางอย่างละมั้ง นะคันโยกปกติ <coughs> แล้วก็เปิดประตูเพื่ออะไร นี่มาแล้วเนี่ยครับผม ทำไมตัวละครมันเหมือนไอ้นี่จังวะ แล้วก็เนสอะ <laughs> เอ๊ะโดนไปโดนคำรามไป นี่ครับ เทไหมล่ะเอานี่เอานี่เอานี่ เอานี่โดนไปเรียบร้อย นี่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 ฟันไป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  ฟันไป นี่แน่ นี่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 โอ้โหอย่างถึกเลยอย่างถึกเลยอย่างถึกเลยเอาไปกิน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 นี่นะครับโดนนะครับ นี่ถึกนักใช่ไหมถึกนักใช่ไหม ถึกแล้วไง ไปกันต่อครับไปกันต่อ นี่นะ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  นี่ โดนไปชุดใหญ่ครับหลังจากที่หลุดการฝึกสอนแล้วนะครับเราก็จะมาอยู่ในเมืองแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวแผนที่มันจะค่อยๆเปิดเนาะ เนี่ยผมว่ามันอารมณ์เดียวกับพวกเกนชินละมั้ง เนี่ยเดี๋ยวมีพวก เนี่ยขุดนะครับเก็บผลไม้ตรงไหนตกปลานะครับต่อสู้กับ monster นะครับเก็บดาวเก็บอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เกมนี้นะครับผู้เล่นสามารถทำการสลับตัวละครได้นะเดี๋ยวจริงมันจะมีตัวละครให้เรานะครับอันนี้จะเป็นตัวละครหลักเนาะ ก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราสามารถทำการอัพในส่วนของ skill พื้นฐานได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อัพอาวุธ ประมาณนั้น อันนี้น่าจะคล้ายๆการใช้ชิ้นส่วนตัวละครซ้ำนะครับมาทำการอัปเกรดเพื่อปลดความสามารถพิเศษเนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่ อันนี้ก็ up EXP เนาะอันแรก ถ้าเรามีของมีอะไรแบบนี้เราสามารถมาอัพเลเวลตัวละครได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นนักธนู ใช่ไหมนักธนูไหมนี่ครับ ยังไม่ได้มา เนี่ยเราสามารถเอ้ยได้แล้วดิ ถ้ามันอัพได้แบบนี้ใช่ไหม ยังไม่ได้หรอ เดี๋ยวเราอัพดิ
열심히 해볼게.
นะยังไม่ให้อัพนะครับ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครพวกนี้หาได้จากไหนได้บ้างใช่ไหมครับเราเปิดด้านขวาบนเนาะ ที่เป็นขีไอที่เป็นจุด3ไอ4จุดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีตัวกาชาอยู่ แน่นอนครับผมเกมแบบนี้ไม่พ้นแบบนี้แน่นอนนะก็ มีกาชานะครับฮีโร่5ดาวนะ ประมาณนั้น นี่ครับเพียบเลย เราไม่มีของกาชา เฮ้ยเดี๋ยวดูที่จดหมายดิเขาจะให้อะไรเราบ้างไหม ให้5ดาวมานะแต่มันคืออะไรไม่รู้ นะ เก็บไปกันเดี๋ยวไปดูใน inventory นะครับ inventory นี่สมุด EXP นะครับ อ๋อ เป็นพวก น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นหรืออัปเกรดตัวละคร หรืออัปเกรด skill นะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับมันคล้ายๆเกมอื่นๆแหละ เนี่ย แล้วก็การเล่นนะครับมันจะมีตัว quest ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มาทำการพูดคุย
안녕. 네가 류트구나.
ประมาณนั้นเห็นต่างชาติเขาบอกว่าเป็นคู่แข่งเกนชินแล้วมันจะรอดเหรอ มันจะรอดจริงเด็ เนี่ยวิ่งในเมืองนะครับ มีคนทำอาหารอยู่ ฟึบฟึบโอเค แล้วก็วิ่งในเมืองเดี๋ยวสัตว์ขี่ผมว่าน่าจะมีนะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวละครมี3ตัวเนาะ อันนี้นักธนูนะครับ น้องก็น่ารักดีนะคือน่าจะมีตัวละครเหมือนกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ3ตัวละครนะโดยประมาณ นี่ทำการพูดคุยนะครับ
이곳은
น่าจะ พรีวิวให้ชมกันประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชมครับใครสนใจเกมนี้ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ